ดักหนูนาในน้ำ สูตรบ่ลับ แต่หลายคนบ่รู้ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน นี่คือกับดักที่เฮาสิไปดักหนูมื้อนี้ครับ บางคนก็เรียกฟ้าลั่น บางคนก็เรียกฟ้าผ่า ส่วนหมายที่สิใส่กับดักมื้อนี้เป็นป่าปือป่าแวง แต่ก่อนเวลามาใส่น้ำสิสูงประมาณเข่า ตอนนี้น้ำลดลงเหลืออยู่แค่เคิ่งแข้ง ต้องบอกก่อนนะครับ การใส่หนูแบบนี้บ่มีทาง บ่มีฮัง การดักหนูแบบนี้เป็นภูมิปัญญาของคนในหมู่บ้านครับ วิธีการก็บ่ยากครับ แค่ดึงหญ้าดึงผือ เอามาวางไว้ในป่าเฮ็ดเป็นทาง ความยาวบ่ต้องยาวหลาย ประมาณเมตรหนึ่งก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ วางกับดักลงไป ให้ช่องว่างของกับดักอยู่ระหว่างทางของหนูเทียมที่เฮาสร้างขึ้นมา การใส่แบบนี้ถ้ามีโตบ่มีพลาดครับ ตอนกลางคืนหนูสิลอยน้ำออกหากิน พอเห็นหม่องที่ไต่ขึ้นมาได้ แล้วหนูก็สิปีนขึ้นมาไต่ไปตามทางที่เฮาเฮ็ดไว้ บางครั้งก็มากัดกินลำหญ้าอ่อนๆ ที่เฮาดึงขึ้นมา บ้านไผที่มีป่าที่อยู่กลางน้ำแบบนี้ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ เช้าของมื้อต่อมาผมกับพ่อลงหมายมายามกับดักที่ใส่ไว้ ต้องใส่ถุงเท้านำครับ ใส่เพื่อกันหอยกันปลิง แต่ยามเช้าๆ แบบนี้ปลิงบ่ค่อยมีครับ แต่ถ้ายามแลงปลิงหลายปานเส้นข้าวปุ้น ยามมาหลังบ่ติดก็มีครับ บางหลังก็มีฮอยหนูแล่นผ่าน แต่กับดักบ่ลั่นเพราะว่าของหญ้า เวลาหนูติดก็สิเป็นประมาณนี้ ติดหัว ติดคอ ติดลำโต หรือว่าติดขาหลัง บ่แม่นมีแค่หนูครับที่ติดกับดักแบบนี้ นก หนู งู กบ ก็สามารถติดกับดักแบบนี้ได้ ยามมาหลายๆ หลังก็เริ่มได้หลายโต โตน้อยโตใหญ่ปนกันไปครับ แนวกินเช้านี้มีเมนูในใจแล้ว ยามเสร็จก็กลับบ้านครับ อยู่บ้านผมหนูแบบนี้สิเรียกว่าหนูท้องขาว มีราคาตัวละ 5 บาท 10 บาทตามขนาด แต่ถ้าเป็นหนูพุกสิแพงขึ้นไปหลายกว่านี้ มื้อนี้ผลงานดีได้หนูมาหกโตครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดเมนูอ่อมหนูใส่ผักไส่ ภาษาไทยน่าสิเรียกว่ามะระขี้นก มื้อนี้พ่อผมอาสาเฮ็ดเองครับ ย้อนกลับคืนไปหลายปีจนจำบ่ได้ ว่าพ่อผมเฮ็ดแนวกินครั้งสุดท้ายคือตอนใด ดีบ่ดีเพิ่นอาจสิลืมสูตรไปแล้วล่ะครับ ปกติสิมีหน้าที่เฮ็ดเวียก กลับมาก็ถ่ากินข้าวเลย ใส่เครื่องอ่อมลงไปในหม้อ ใส่น้ำลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยเนื้อของหนูที่สับไว้ หลังจากนั้นก็ปรุงรสตามสูตรของอ่อมหนู น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็ขาดบ่ได้คือปลาแดกครับ ตบท้ายด้วยนางเอกของเรื่องคือผักไส่ เพิ่มความขมเข้าไป แล้วจะได้รสชาติขมอำลำ หน้าตาอ่อมหนูฝีมือของพ่อผมเป็นแบบนี้ เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง ส่วนเมนูของมื้อนี้ มีอ่อมหนู มีต้มปลา มีลาบปลา มาครับพี่น้องมากินข้าวนำกัน เบิ่งมาถึงหม่องนี้แล้วฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ